สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดศรีษะทองนะคะ จังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนะ ประวัติกล่าวว่าสร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนในรัชสมัย รัชกาลที่หนึ่งนะคะ นี่เลยก็จะมีของดำแปดอย่าง ทางวัดจะจัดให้เช่าบูชานะคะ ชุดละสามร้อยค่ะ สำหรับใครที่อยากนำมาเองก็ได้นะคะ การบูชาพระราหูก็ใช้ของดำแปดอย่างค่ะ พร้อมธูปดำแปดดอก เราก็ดอกไม้ดำนะคะ นี่เลยเราก็มาเริ่มจุดธูปเราก็ ขอพรกันได้เลยค่ะ มีความเชื่อกันว่า พระราหูก็จะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปนะคะ ก็จะมีการกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภและก็หน้าที่การงานค่ะ ในทุกๆปีก็จะมีทำพิธีไหว้พระราหูขึ้นนะคะ จะจัดขึ้นทุกปีเลยค่ะ เพื่อปัดเป่าเรื่องร้ายๆให้เปลี่ยนเป็นสิ่งที่ดีๆ แล้วก็เกิดความสำเร็จในหน้าที่การงานมีโชคมีลาภเจริญก้าวหน้าร่ำรวยค่ะ ก็ส่วนใหญ่คนก็จะมาร่วมพิธีนี้กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว เจ้าอาวาสรูปแรกคือหลวงพ่อไตนะคะ ซึ่งเป็นชาวลาวเวียงจันทร์ค่ะ ตั้งแต่วัดเล็กจนกลายเป็นวัดใหญ่ที่มีเจ้าอาวาสแล้วก็สืบต่อกันมาหลายรูปจนถึงหลวงพ่อน้อยนวรัตน์นั่นเองนะคะ ก็จะมีคนมากันอย่างล้นหลามนะคะ ก็จะมีปิดทอง แล้วก็มีทำบุญตามจุดต่างๆค่ะ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะมีการจัดเตรียมของดำไว้แปดอย่างนะคะ ก็ ราคาชุดละสามร้อยบาทค่ะ เพื่อบูชาต่อพระราหูสำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมของมา ก็สามารถมาเช่าตรงนี้ได้ค่ะ ก็จะมีการทำบุญโลงศพด้วยค่ะ แล้วก็ทำบุญตามตู้ต่างๆ เช่นชำระหนี้สงฆ์ แล้วก็ถวายหลอดไฟเป็นต้นนะคะ ทำบุญทุกครั้งเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาเติมน้ำมันเพิ่มแสงสว่างให้กับชีวิตนะคะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube สายกินสายเที่ยวสายแล้วยังไม่ตื่นด้วยนะ